สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปชมหน้างานช่วงเช้านะครับ Enjoy Home Phase หก อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา สองร้อย เมตร อยู่ด้านขวามือติดกับถนนลาดยาง มีเพียงแค่ ห้า หลังเท่านั้น อยู่ตรงข้ามเฟสห้า เฟสห้ามี เจ็ด หลังโอนไปเรียบร้อยแล้ว เฟสหก จะทยอยยื่นกู้ แล้วก็ทยอยโอนเร็วๆนี้ นี่นะครับก่อนที่จะพาไปชมหน้างานบรรยากาศสบายๆเช้านี้นะครับ หนึ่งเคล็ดลับสำคัญมากๆสำคัญสุดๆที่ผมอยากที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆคน เพื่อทีมงานเราจะได้มุ่งอ่าเขาเรียกว่ามุ่งพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จ นั่นก็คือ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์และไม่เชื่อมโยงอะไรเลยกับเป้าหมายของเราให้ตัดออก เข้าใจไหมครับ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์ไม่มีความเชื่อมโยงอะไรเลยกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราให้ตัดออก หรือเขาเรียกว่าโฟกัสนั่นเอง ทุกวันนี้ทำไม สิ่งที่เราลงมือทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำแผนงานนะครับหรือว่าการดำเนินการโปรเจกต์อะไรของเราบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ชัดเจน เพราะว่า คุณยังไม่ได้โฟกัส หนึ่งวันของเราเราบอกว่าเราต้องการ ผลลัพธ์อย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งวันของเราเราใช้เวลากับมันเพียงแค่น้อยนิดครับบอกไว้เลย คุณไม่ได้โฟกัสมากพอคุณไม่ได้ทุ่มเทมากพอคุณไม่ได้มุ่งมั่นมากพอเวลาที่เหลือเราถูกดึงไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์และไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราเลย แล้วผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ จริงไหม นะครับคนที่ประสบความสำเร็จทุกทุกคนเขารู้พลังของคำว่าโฟกัส หนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญสุดๆนะครับก่อนที่ผมจะพาทีมงานเราไปดู หน้างาน Enjoy Home Phase หก ผมอยากที่จะบอกกับทุกๆคนว่า อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์ไม่เชื่อมโยงกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราให้ตัดออก โอเคไหมครับ ถ้าวันนี้นะครับผมบอกว่าผมมีเป้าหมายที่จะโอนอ่าปีนี้ห้าสิบหลัง <laughs> นี่ อ่าผมมีเป้าหมายว่าผมจะเริ่มโอนหลังแรกอ่าเดือนไหนหลังที่สองเดือนไหนหลังที่สามเดือนไหนผมมีเป้าหมายว่าปีนี้จะต้องมีเงินในบัญชีนิ่งๆเท่าไหร่ ผมก็จะมาเขาเรียกว่า กำหนดยิบย่อยอ่าเขาเรียกว่าแยกย่อยเป้าหมายออกมาว่าในแต่ละวันมันจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์จะต้องทำอะไรบ้างแล้วในแต่ละเดือนจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องมีผลลัพธ์อะไรยังไงหนึ่งสองสามสี่ให้มันสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราจะไป ระหว่างการเดินทางในหนึ่งวันของเรานะครับระหว่างการเดินทางในหนึ่งวันของเรามันจะมีเรื่องอื่นมาเยอะแยะมากมาย คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีไม่ดีมันใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้จักการตัดทิ้งเราไม่รู้จักการโฟกัส ยกตัวอย่างสมมติถ้าวันนี้ปุ๊บ มีอ่าอะไรนะ มีอ่า ทีมงานมาอ่าสมมติมีทีมงานมาบอกว่า อ่าโค้ชเฮียพอดี ตอนนี้ที่โคราชเขามีอ่างานอ่ายกตัวอย่างแล้วกันนะสมมติที่อ่าที่โคราชเขามีงานมอเตอร์โชว์ของโคราช เราไปดูกันไหมเราไปเที่ยวกันไหม เฮ้ยเราก็เพิ่งไปงานมอเตอร์โชว์ที่กรุงเทพมานี่หว่าแล้วก็ดูข้อมูลนะมาใน step ในแผนงานของเราชัดเจนแล้วนี่เรานี่ว่าว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละรอบที่ผ่านๆมาดังนั้นงานนี้หรือว่ากิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมหรือว่างานที่นอกเหนือ นอกเหนือจากเส้นทาง นอกเหนือจากเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่คิดนี้ครับโอเคได้ อ่าไปดูหนังกันไหมโอเคได้อ่าไปกินอาหารกันไหมโอเคได้ไปเที่ยวกันไหมโอเคได้ ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตรงกับเป้าหมายไม่ตรงกับอ่าอ่า แผนงานที่เรากำหนดไว้ มันทำให้พลังโฟกัสเราไม่เกิดครับ ในหนึ่งวันเราถูกดึงไปกับเรื่องพวกนี้โคตรเยอะ โดยเฉพาะ ออนไลน์ โดยเฉพาะสื่อข้อมูลที่เราอยู่ตอนนี้เชื่อไหมครับเผลอแป๊บเดียวโอ้โหกะว่าจะแวะไปสักสิบนาทียี่สิบนาที ผ่านไปแล้วครับหนึ่งชั่วโมงอ่าผ่านไปแล้วสองชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยในหัวสมองของคนเราคิดอะไรเยอะแยะมากมายแล้ว สิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำตามแผนงานตามเป้าหมายของเราที่เราคิดว่าเราโฟกัสเนี่ยมันผิดไปแล้วครับ เพราะข้อมูลที่เราเสพเข้าไปมันเปลี่ยนแล้วไง มันทำให้การตอบสนองนะครับการตอบโต้มันก็เปลี่ยนเช่นกัน แล้วพอเรามาย้อนดูเวลาโอ้โหโดนไปแล้วสอง สองชั่วโมงเฮ้ยมันคาดเคลื่อนแล้วนี่เรื่องเวลาคาดเคลื่อนแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่า ผิดแผนเลยเห็นไหมคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักคำว่าตัด อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมพันธ์และไม่เชื่อมโยงกับเป้าหมายยิ่งใหญ่ของเราขอให้ทีมงานเราทุกๆคนหนักแน่นโฟกัสและก็ชัดเจนตัดมันทิ้งไปโอเคไหมครับ ตัดมันทิ้งไป ชัดเจนนะเป็นกำลังใจให้นะครับรับรองเราจะมีพลังแบบเต็มที่เพื่อที่จะโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองแล้วผลลัพธ์มันถึงจะเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟสห้าอยู่หน้าสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกัน เราจะเดิน ข้ามฟากไปแวบเดียว ฟบอันนี้คือ ลานจอดรถลานจอดรถสำหรับทีมงานเราท่านใดที่มาสัมมนาสดนะครับ อันนี้บ้าน เฟสห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดหลังอันนี้คือแปลงคง แปลงนี้เดิมทีสองไร่สามงานนะครับที่ผมซื้อมาสองไร่สามงานแล้วก็เหลือแปลงคงอีกหนึ่งไร่หนึ่งงาน เหลือแปลงคงแปลงใหญ่นี้คือหนึ่งไร่หนึ่งงาน เราเลือกสร้างบ้านถ้ายืนอยู่ด้านหน้าที่ก็คือ ฝั่งขวามือก่อนเพราะว่าบ้านหันหน้าด้านทิศตะวันออก จะเหมาะสมกับการอยู่อาศัยและก็ขายง่าย โฟกัสที่ความเร็ว โฟกัสที่ความเร็วตั้งแต่การสำรวจตลาดตั้งแต่การดูที่ดินนะครับการเลือกตำแหน่งการเลือกแปลนบ้าน ฟึบ ถนนลาดยางที่ผมบอกนะ นี่ ใบอนุญาตก่อสร้างได้มาแล้วนะครับใบอนุญาตก่อสร้างนี่คือเราก็ทยอยยื่น ทางส่วนของท้องถิ่นเขาก็ทยอยออกมาให้เรา นี่ใบอนุญาตก่อสร้างได้มาแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะแวบไปขอบ้านเลขที่เราถ่ายรูปมุมสวยๆก่อนมันต้องมีรูปประกอบด้วยในการขอบ้านเลขที่ ช่างกำลังจับเสียมเพื่อที่จะฉาบเสา สวัสดีครับ จับเสียมเสา สี่สิบคูณหกสิบนะฮะ
เตรียมรอสาย
เจโรสวัสดีครับ
ค่ะ
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับ
อยู่อยู่บ้านค่ะ
อ่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
อ่าสงเจโรสบอกว่ายังไม่ได้ไปเที่ยวไหน save ก่อน save ก่อน
save save คุณหมอกับ
เปิดประตูให้หน่อย
ค่ะ นั่งเอือก
ที่นั่งหน้าบ้านเฉลียงหน้าบ้านเป็นรูปตัว L ความสูงจากพื้นเฉลียงหน้าบ้านจนถึงที่นั่งด้านบนคือห้าสิบห้าเซนนะครับทุกคนบอกอีกรอบนึง ทีมงาน ตัวไหนมาแรงช่าง
นู้นค่ะ
ตัวไหนมาแรง
หมดแผงยัง
เนี่ย
หมดแผงยัง
กำลังเล็งกันอยู่ครับอาจารย์ตัวไหนดี สิบหกนี้ สวัสดีครับพี่จูนสวัสดีครับคุณเจ้าชายคุณเจนสวัสดีครับคุณฮุสเซนสวัสดีครับผม เมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้มาตรวจงานกระเบื้องอีกรอบหนึ่งหลังที่หนึ่งนะ อ่าแล้วก็เจอบางจุดนะครับแต่ว่าถือว่าน้อยมากๆเจอบางจุดที่ว่าเป็นรูเป็นโพรงกลวง เราใช้ไม้วิเศษ <laughs> ไม้กายสิทธิ์ที่บอกนะครับในการตรวจเขาก็ก็ step แรกเวลาเราเจอเราก็จะ mark ไว้ แล้วเราต้องนัดหมายกับช่างให้ดีนะครับ mark ไว้แล้วก็รีบแก้ไขทันทีเบื้องต้นเขาจะหยอดน้ำปูนก่อน นะครับเบื้องต้นเขาจะหยอดน้ำปูนก่อนถ้าหยอดน้ำปูนแล้วไม่หายก็ต้องมีการรื้อ ต้องรื้อเลยนะครับงานกระเบื้องนี่อันนี้คือต้นทุนทั้งต้นทุนค่าใช้จ่ายของเราทั้งต้นทุนเวลาของเราทั้งต้นทุนในเรื่องของแบรนด์ของเราด้วยนะ นะครับ ผมจะให้ดู กระเบื้องหลังจากที่ก็ปูเสร็จแล้วผมก็จะมาตรวจ สองรอบสามรอบแล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตามมุมอย่างเงี้ย ตรงมุมสี่แผ่นที่สี่แผ่นชนกันเนี่ย ตรงมุมสี่แผ่นที่สี่แผ่นชนกันอย่างเงี้ยจะเป็น เคาะจะเจอรูเจอโพรงกลวงเสียงมันก็จะดังเราใช้ไม้เคาะนะครับ เราจะมีไม้วิเศษของเราเคาะอยู่แล้วเบื้องต้นเขาก็จะกรีด ปกติก่อนยาแนวทีมงานเราจะต้องตรวจอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะเขาเรียกว่าหลุดลอดสายตาไปบ้างเขาก็จะกรีดถ้าเจอเขาจะกรีดยาแนวออกแล้วก็หยอดน้ำปูนต้องมานั่งใจเย็นๆหยอดเคาะป๊อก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 ให้มันซึมนะครับก็รออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะมาตรวจอีกรอบหนึ่งถ้าไม่หายก็รื้อแล้วทีนี้ ถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยหมดสิทธิ์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยคือหมดสิทธิ์เลยแต่ถ้าเป็นตามมุมยังมีโอกาสที่พอจะหยอดน้ำปูนบ้าง ของเราปูแบบเว้นร่องนะครับประมาณ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมิลไม่เกินสองมิลหนึ่งถึงสองมิล ปุ๊บ เจอ ที่เจอก็ห้องรับแขกไอ้ที่เจอห้องรับแขกนิดหน่อยแล้วก็ห้อง ห้องครัว แล้วก็ตรวจ นะครับ ของเราเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ครับแกรนิโต้ กระเบื้องพื้นที่เราใช้เป็นแกรนิโต้ด้านหน้าเป็นสีขาวลายครีมเคลือบแก้วภายใน ภายในห้องนอนแล้วก็ห้อง ครัวเนี่ยเราใช้สีครีม มาตรฐานทั่วๆไปนะครับสำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ทุกๆคนเราจะต้องรักษามาตรฐานของเราตั้งแต่แรก นะครับห้ามลืมนะจำไว้ห้ามลืมว่าเรากำลังสร้างแบรนด์ โดยแบรนด์ของเราถูกถ่ายทอดผ่านสินค้าและบริการของเราจำไว้ เรากำลังสร้างแบรนด์ถ้าวันนี้เราสร้างเพียงแค่สินค้าและบริการทั่วๆไปเหมือนกับท้องตลาดสิ่งที่เราจะแข่งขันได้ก็มีเพียงแค่เรื่องราคาอย่างเดียวจำไว้นะครับ เราจะแข่งขันได้เพียงแค่เรื่องราคาอย่างเดียวแต่ถ้าวันนี้เราสร้างแบรนด์ เราจะไม่ต้องไปแข่งขันเรื่องราคากับใคร ทุกคนที่มาซื้อบ้าน Enjoy Home ที่ตัดสินใจเลือก Enjoy Home ไม่ใช่เพียงแค่บ้านสวยอย่างเดียวคุณภาพดีอย่างเดียวแต่มันคือหมายถึงความเป็นแบรนด์ Enjoy Home มาแบรนด์ซึ่งมีเราเป็น personal branding ในการรันต่อๆไป เขาเชื่อใจและไว้วางใจในตัวเราในแบรนด์ Enjoy Home ของเราไม่ใช่เพียงแค่สวยแล้วก็ราคาถูกอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นเราจะแข่งขันกับเขาแล้วก็เหนื่อยมากๆโอเคนะครับ ฟึบ อันนี้ทำความสะอาดไปแล้วรอบสองรอบแต่ว่าก็มีบางจุดที่จะต้องทำความสะอาดเพิ่มเหลืองานเก็บสีนะครับนี่งานสียังไม่จบนะงานสียังไม่จบ งานสียังไม่จบ นี่ภายในห้องน้ำเหลือสุขภัณฑ์ หลังที่หนึ่งเหลือสุขภัณฑ์เหลือไฟ ไฟภายในแล้วก็ไฟตกแต่งแล้วก็งานเก็บสี เหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือไม่เยอะแล้ว อันนี้เราเจาะ เจาะนี่ก็ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญนะครับในการเจาะ ล็อก ล็อกกรของ ประตูกระจกเนี่ย ถ้าช่างที่ไม่มีความชำนาญว่าเครื่องมือไม่เหมาะเนี่ยแตกร้าวได้ง่ายๆก็ต้องมาเปลี่ยนกันอีก เจอมาเยอะแล้วเจอมาหลายหลังแล้วนะฮะ ฟุบ
อ๋อเพิ่งมาเหรอ จ้ะเพิ่งขายได้วันนี้วันที่สอง อ๋อเออวันนี้
จับเสียมจับเสียม
มีเวลาอีก
เตรียมฉาบ
หกวัน
พรุ่งนี้น่าจะได้ฉาบ
ออกมาที่นั่นเลย
ใส่ตะแกรงเรียบร้อยนะครับ ใส่ตะแกรงเรียบร้อยเห็นไหมใส่ตะแกรง ตำแหน่งที่เป็นเสาเป็นเอ็นเป็นอะไรเงี้ยเราจะใส่ตะแกรงเพื่อให้ปูนฉาบยึดเกาะอย่างดีที่สุด ห้าสิบแปลงนี้ห้าสิบสี่นะประมาณห้าสิบสี่ กว้างมากๆนะครับ พื้นที่โดยรอบถือว่ากว้างมากๆ ท่านใดมีเลขเด็ดในใจไหมครับฝากซื้อได้นะ ท่านใดมีเลขเด็ดในใจไหมฝากซื้อได้
แพงสองวัน
<laughs> เพิ่งเปิดนะครับแม่ค้าก็เพิ่งขาย ได้วันสองวันอยู่เลยนะยังเลขยังเต็มแผงอยู่เลยเนี่ย เนี่ยไอตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ศูนย์สี่ตัวนี่ <laughs> นะครับศูนย์หลังสามตัวก็ศูนย์กลางอีกตัวนึงเป็นสี่ตัวนี่
หนึ่งใบแถมหนึ่งใบ
อ่ามีใครมีเลขเด็ดไหมแล้วหาแถวบ้านไม่ได้นะครับ อ๋อสวัสดีครับพี่เอื้องขายดีมากๆว้าวดีใจด้วยครับพี่เอื้องสวัสดีครับคุณอุไรวันพี่อำนาจสวัสดีครับกระเบื้องขาวกิมราคาอ่าสามร้อยห้าสิบต่อตารางเมตรนะครับหนึ่งกล่อง หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเมตร นะ อันนี้หลังที่ สอง งานกระเบื้องเฉลียงนิดหน่อย ของช่างชัยสงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับนี่
พักผ่อนอยู่บ้านครับผม
เอาไปเที่ยวแถวปากกลางกันหน่อย เนี่ย
หัวโควิด
เนี่ย พักผ่อนอยู่บ้านหยุดวันไหนครับหยุดตั้งแต่วันไหน
หยุดมาทำงานถึงวันอาทิตย์ครับผม
อ๋อทำทำถึงวันอาทิตย์อ่า
ครับหยุดวันที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสี่วัน
สิบ อ่าหยุดสี่วันทำบุญทำอะไรนะครับเนาะ
ครับผม
โค้ชจะสอนอีกเมื่อไหร่กำหนดการของเราก็คือสิบเจ็ด สิบแปดแต่ว่าดูแล้ว ถ้ามีการเลื่อนหรือว่าอะไรไงก็จะแจ้งนะครับ สัมมนาของเรารอบต่อไปวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เมษายนจะถึงนี้นะครับแต่เดี๋ยวจะ confirm อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าท่านใดอยากที่จะจองสิทธิ์มาก่อนก็สามารถจองได้นะครับยังว่างอยู่แต่ถ้ามีการเลื่อนหรือว่าอะไรไงจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ หลังที่สองงานกระเบื้องเฉลียง กระเบื้องเฉลียงเราใช้สี่สิบคูณสี่สิบนั่นนี่ ฟิววูดฟิววูดฟิววูด ฟบ ภายในบ้าน ยาแนวแล้วแสดงว่ามีการตรวจเบื้องต้นแล้ว นะครับแต่ผมก็ตรวจไปแล้วรอบนึงแต่เราต้องมาตรวจตรวจอีกรอบนึงนะครับ ปกติเขาจะตรวจก่อนยาแนว ปุ๊บ แล้วก็เหลือ งานซิงค์ภายในเหลืองานซิงค์ภายในนะครับ อันนี้เคยบอกไปแล้วนะความลับของเรา บัวพื้นเราเราใช้ไม้ระแนงหน้าสามนะครับ บัวพื้นเราเราใช้ไม้ระแนงหน้าสามมันก็เลยดูแบบเล็กกระทัดรัดแบบน่ารักน่ารักดูไม่บานไม่ใหญ่จนเกินไป ยืมตัวช่างสามเดือนใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอำนาจยืมตัวช่างสามเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ช่างเขาอัพราคาขึ้นก่อนนะไป ไปแจ้งราคาก่อนว่าคุณอำนาจเขาจ้างสูงมากช่างโอเคไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปบอกช่างให้โอเคนะครับ บัวพื้นค่าจ้างเท่าไหร่นะฮะ บัวพื้นน่าจะประมาณ เม็ดเม็ดละยี่สิบบาทหรือเปล่า นะฮะ แต่ของเราจะเป็นการจ้างแบบเหมาไง ช่างช่างท่านนี้เขาจะติดบัวพื้นนะครับงานของช่างท่านนี้จะเป็นงานบัวพื้นอย่างเงี้ย งานติดตั้งบัวพื้นอ่าแล้วก็งานติดตั้งประตู นะฮะ แล้วก็งานติดตั้งประตู แล้วก็งานติดตั้งผนังตกแต่งเซาะล่อง ช่าง เราให้เขาหลังหนึ่งห้าพันบาทนะฮะ สวัสดีครับพี่ รณรงค์นะครับ อยากไปเยี่ยมชมโครงการอ่าโอเคครับอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะนะฮะ หน้างานเราจะทยอยยื่นกู้แล้วก็ทยอยโอนเร็วๆนี้นะครับ ตามเป้าหมายของเรา หลังคาลงรถ ใส่ฝ้าอีกนะหลังคาลงรถเราต้องมีงานฝ้าอีก ตอนนี้ในส่วนของช่างประตูรั้วระแนงเขาก็มาวัดหน้างานแล้วก็มาเบิกเหล็กเบิกอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉาบ ช่างฉาบก็ฉาบหลังที่สองฉาบ กำแพงหลังที่สอง แล้วก็จับเสี้ยมรั้ว จับเสี้ยมคานรั้ว แล้วก็มีการก่อ เสาโชว์โรงจอดรถ บ้านที่เราเห็นอยู่คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขก นะครับหนึ่งห้องครัวสองที่จอดรถราคาเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้น บนเนื้อที่ห้าสิบสามตารางวาขึ้นไปมีห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าตารางวา ราคาเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นโอ้โห หาไม่มีนะครับถูกมากๆไม่ใช่ถูกเขาเรียกว่าเกินคุ้ม
ก็ยังไม่รู้
อันนี้
ว่าคู่รักเราจะแต่งง
กระเบื้องผนังห้องน้ำ ต้องมีเพลงกล่อมแบบเบาๆการปูกระเบื้องถึงจะได้
สาวเอาข่าว
มิติได้ฝีมือที่ดีถ้าอารมณ์ไม่ดีปูไม่ออก
ตะลึง
ใช่ไหมช่าง เนี่ย
แล้วเธอไม่บอกเมื่อวาน ปล่อยให้ดีใจ เหมือนแม่ไก่ได้กินข้าวสาร ฉันคงจะเป็น
ใช่ครับเกินคุ้มจริงๆอ่า ลืมไปลืมไปลืมไปอย่าไปบอกว่าราคาถูกพอบอกว่าราคาถูกคนเขามองว่าของเรามันไม่ดีของเรามัน เกรดต่ำของเราดูแบบโอ้โหไม่ไม่น่าจับต้องอ่ะ ต้องใช้คำว่าเกินคุ้มคุ้มค่า โอเคไหมครับแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการเราเห็นของอะไรนะสคบที่เขา ออกคำที่ห้ามใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวก อะไรนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนั้นที่เขาบอกว่าห้ามใช้อะไรดีดีที่สุดอะไรต่างๆนานา ผมว่ามันก็ดูแปลกๆนะที่จริงอ่ะคำไหนที่ใช้คุณก็ต้องมีวิจารณญาณในการ ในการดูสิว่ามันเกินจริงหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าหลายๆอย่างอ่าโอเคไม่เป็นไรย้อนกลับมาที่ของเรานะครับอยู่อำเภออะไรคะนะครับ งานของเราอยู่ที่ อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณสิบ สิบห้ากิโลใกล้ๆกันนะครับเดินทางสะดวกสบายมีมอเตอร์เวย์มีบายพาสชัดเจน นะฮะ อย่าบอกว่าเราเป็นสินค้าราคาถูกเราบอกว่าเกินคุ้มคุ้มค่าอ้าวฝีมือมาตรฐานที่ดีต่างๆนานาช่วงนี้มีโปรโมชั่นนี้อย่างเงี้ย แต่ถ้าบอกว่าราคาโคตรถูกโอ้โหถูกสุดๆแล้วนะครับคนเขามองว่าเราเป็นของที่ไม่ดีเป็นของที่ไม่มีคุณภาพนะครับพยายามเลี่ยงใช้คำพูดพวกนี้โอเคนะครับ อย่างเช่นผนังที่เราเห็นอยู่ก็คือทาสีนะครับ ทาสีไปแล้วหนึ่งรอบหนึ่งรอบปกติเราจะทาสองถึงสามรอบแล้วแต่ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นก็ซ้ำจัดไป พอเฟสหกของเราเป็นเฟสแรกที่เรามาทำสองนอนสองน้ำอย่างเต็มรูปแบบ นะครับ มาทำสองนอนสองน้ำอย่างเต็มรูปแบบคือห้าหลังรวดก่อนหน้านี้เราก็เราก็มีโอกาสได้สร้างบ้านสองห้องนอนเหมือนกันนะครับแต่ว่า สร้างประมาณสองหลัง สร้างประมาณหลังสองหลังไม่ได้ทำเป็นเฟสเป็น เต็มเฟสขนาดนี้สร้างตามออเดอร์ที่ลูกค้าเขาเขาต้องการมาแต่ว่าพอมาเฟสหกเนี่ยเราสร้าง สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขก แบบเต็มเฟสเลย เพื่อที่จะไม่ให้บ้านราคากระโดดมากจนเกินไปแล้วก็อยู่ในกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอย่างที่ผมบอกครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องโฟกัสที่ความเร็ว ที่จริงเราโฟกัสที่ความเร็วตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะมี เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง แต่เราเราก็โฟกัสที่ความเร็วตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละครับแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะมีผู้ร่วมธุรกิจผู้ร่วมประกอบการอ่า อะไรล่ะคนที่มาแบ่งส่วนแบ่งการตลาดไปเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น คุณจะต้องเร็วกว่าเดิม เข้าใจไหม คุณจะต้องเร็วกว่าเดิมนะครับข้อดีของการสร้างบ้านขายที่ผมเห็นสุดๆคือ อ่ามันกินเวลาพอสมควรหมายถึงในการสร้างหนึ่งหลังสร้างหนึ่งเฟสมันกินเวลาพอสมควรกว่าที่โครงการอื่นๆเขาจะเริ่มบ้านได้หนึ่งหลังอ่ากว่าที่จะ จบหนึ่งเฟสหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหบางทีสองปีสามปี สองปีสามปีเนี่ยสำหรับเราเนี่ยเราขยายไปได้สี่ห้าเฟสหกเฟสแล้ว เกิดอะไรขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมีรายได้ที่ดีขึ้นได้เคลียร์ภาระหนี้สินได้ใช้จ่ายได้กินได้ใช้บางคนถ้าไม่ได้มีเป้าหมายใหญ่โตอะไรมากมายอาจจะหยุดเลยก็มี นี่แหละคือความสุดยอดที่ผมเห็น ดังนั้นท่านใดที่ยังยึกยึกยักยักอยู่ไม่รีบจับจองน่านน้ำสักที รีบตัดสินใจโดยด่วนอย่างที่ผมบอกอีกสามปี คนจะทำเยอะมากขึ้นแต่ความต้องการก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราก็จะมีคนที่มา อาขอแจมขอส่วนแบ่งการตลาดนะเค้กก้อนนี้ก็แบ่งกันมากขึ้นมากขึ้นไง เพราะคนเขาเชื่อมากขึ้นเพียงแค่ไตรมาสแรกนะครับก็มีครูมีโค้ชมีกูรูเยอะแยะมากมายแล้วก็มีคนที่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะแยะมากมายแต่บอกไว้เลยคนที่เริ่มต้นอย่างถูกต้องถูกทิศทางและชัดเจนก็ยังมีน้อยอยู่ ทีมงานเรานะครับท่านใดที่มีโอกาสได้ติดตามกันมาโดยตลอดผมพยายามบอกตลอดเลยว่าเริ่มอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับคนที่ไม่มีทุนหนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับคนที่ทุนน้อยหนึ่ง สอง สาม สี่หรือว่าสำหรับคนที่มีทุนก็ตามสเต็ปนี้ เพื่อให้ทุกๆคนได้ใช้ชีวิตควบคู่กันไปด้วย ไม่ได้ทำแต่งานทำแต่งานนะครับไปเฝ้าแต่หินปูนทรายพอถึงเวลาก็ไม่สนุกเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับดังนั้นนะครับจะต้องชัดเจนกับตัวเองว่าเราต้องการที่เป็นเจ้าของโครงการจริงๆหรือเปล่าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จและเห็นโอกาสจากการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังนี้จริงๆไหม รีบๆนะครับบอกไว้เลย ชัดเจนนะนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน นะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการสัมมนาสดนะครับใน Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีรอบต่อไปวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับก็มีทีมงานสมัครมาเรื่อยๆแต่ก็ยังพอที่จะมีที่ว่างอยู่นะครับสามารถที่จับจองที่นั่งมาได้นะครับจองก่อนส่วนที่เหลือจ่ายวันสัมมนา นะครับสอบถามกันไม่ได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ E J Home เก้าศูนย์เก้า ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ E J Home Home ที่แปลว่าบ้านเก้าศูนย์เก้าแต่ถ้ามีอะไร ผิดพลาดคาดเคลื่อนหรือว่าจะเลื่อนอะไรไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อๆไป ยังไงเราจะต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราต้องการเป็นใครทำอะไรมีผลลัพธ์ยังไงกันเนี่ย โอเคไหมครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับ